สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Call of Duty Warzone Mobile นั่นเองนะผู้ชมครับนะตอนนี้ก็อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 2.3.1 นะครับโหมดตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 5 โหมดนะครับแล้วก็ตรงนี้มันเขียนว่า new นะครับไม่รู้ว่าทำการปรับปรุงในส่วนของตัวโหมดยังไงนะครับแล้วก็ไอ้โหมดเนี้ยอัปเดตที่แล้วอ่ะ 2.3.0 ของผมไม่ขึ้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดผมย้อนดูคลิปผมละผมไม่ขึ้นนะครับแต่เห็นต่างชาติขึ้นมาเดือนหนึ่งละไอ้โหมดเนี้ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ในอัปเดตเนี้ย ตอนเนี้ย ผมต่อ VPN อยู่นะครับนี่ VPN นะเดี๋ยวผมลองปิด VPN นะครับนี่ครับตอนนี้ผมปิด VPN เรียบร้อยแล้วนะไอ้ตรง VPN ตรงนี้มันจะหายไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นดูนะครับว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะในส่วนของตัวเล่นแบบไม่ต้องใช้ VPN นะครับแต่ว่าตอนล็อกอินเข้ามาในเกมก็ต้องต่อ VPN ปกตินะโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมแล้วนะครับผมปิด VPN ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะปิดโหมดโฟกัสเกมก่อนนี่ไม่มี VPN แล้วนะครับแต่ว่าตอนเข้าเกมนะครับเราต้องต่อ VPN ปกตินะครับผมลองไม่ต่อแล้วนะมันเข้าไม่ได้นะแล้วก็เหมือนตัวกราฟิกจะดูอลังการงานสร้างขึ้นนะครับแล้วก็ปัญหาที่ผมเจอนะครับ เนี่ยเสียงค่อนข้าง delay นะครับกลับมา delay อีกแล้วนะไม่รู้ว่าเป็นที่มือถือผมหรือเปล่านะครับตอนนี้ไม่ได้ต่อ VPN นะครับเข้าแค่ ต่อ VPN แค่ตอนล็อกอินเฉยๆไม่ใช่เข้าแค่ต่อ VPN ตอนล็อกอินนะครับดวลกันหน่อยดวลกันหน่อย โยกซ้ายโยกขวา เรียบร้อยเรียบร้อย ซ้ำไปอย่าให้รอดนะครับ จัดไปจัดไปอย่าให้เสีย โอ้ยโดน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  โอ้ยเพื่อนเขามาว่ะเพื่อนเขามาว่ะ เอาเรื่องนะเนี่ยแล้วปืนป๊อกแป๊กจะสู้อะไรได้ครับเนี่ย เอา รอดเฉย บอทหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่รอดเฉย เดี๋ยวเอาเกาะเพิ่มก่อน อันนี้จะเป็น mini royale นะครับหรือว่า mini battle royale ก็คือมันจะค่อนข้างแบบเล็กแล้วก็เล่นเร็วจบเร็วนะครับ เนี่ยแต่ภาพมันดูสวยขึ้นนะ ถ้าถามผมนะในอัปเดตเนี่ย แต่ว่ามีปัญหาเรื่อง delay อีกละ อัปเดตก่อนหน้านี้ของผมหายแล้วนะครับอัปเดตนี้มาเป็นอีกละ โคตรเซ็งเลย มันจะ delay ประมาณ1-2 วินะครับ เวลาที่เรากด ลั่นไกหรืออะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววิ่งเข้าเลยแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับณตอนนี้นะครับสำหรับใครที่แบบมีปัญหาเรื่อง VPN นะครับ แล้วเล่นแล้วหลุดหรืออะไรแบบนี้นะครับแนะนำให้เข้าด้วย VPN ก่อนนะครับแล้วก็ปิด VPN ได้เลยนะครับอย่างที่ผมปิดให้ดู นะ เข้าไปเข้าไปเอาวิ่งสิ ติดอะไรลูกพี่ เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เอาเพื่อนอยู่นี่เดี๋ยวมาร์คเพื่อนดิ โอเค วิ่งไปที่เพื่อนเราดีกว่านะครับ อันนี้มันเสียง delay นะเวลาที่เจอศัตรูอ่ะมันค่อนข้างแบบไอ้นี่นะ ค่อนข้าง fail อยู่นะท่านผู้ชม เพราะว่าเราจะได้ยินเสียงค่อนข้าง delay นะไปก่อนวิ่งไปเลย ถามว่าลื่นขึ้นไหมมือถือผมมันไม่ได้ lag ตั้งแต่แรกนะก็เลยอาจจะตอบตรงนี้ไม่ได้นะแต่เสียง delay นี่ชัดมากเป็นอัปเดตหนึ่งหายอัปเดตหนึ่งแล้วพออัปเดตใหม่เป็นอีกละ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับอาจจะเป็นที่การ capture ก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับ ถ้าคนอื่นไม่เป็นนะ เพราะว่าการ capture ที่ผมใช้มานี่ก็ประมาณ 4-5 ปีแล้วละใช้คุ้มมากนะครับ อัดได้แค่1080p นะ อัดมากกว่านั้นมันก็ได้แค่นั้นแหละนะท่านผู้ชม ความละเอียดสูงสุดนะตัดต่อเป็น 4K หรืออะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้ชัดไปกว่านั้น นี่เจอเพื่อนละ นะไปด้วยกันนะครับ ให้เพื่อนลุยนะ มีตัวชนแล้วท่านผู้ชม นู่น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  เรียบร้อยครับ มันต้องมีอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันเป็น ดูโอ หวังว่าจะมา เอาเฮ้ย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  นั่นไง โอ้โหแล้วกำลังเลือกปืนอยู่เลย หนีกันดีกว่า กำลังเลือกอาวุธเลย Oh my god Oh my god หยิบอาวุธอะไรมาเนี่ย กำลังเปลี่ยนเลยนะ โอเค Open Inventory อ่ะ เขาวิ่งสไลด์กันจังเลยนะเล่นนิดหน่อย สไลด์ไปแล้วเสียงเพิ่งมานะครับ อ่ะเก็บของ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  ฟึบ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  โอเค แต่ไอตัว VPN อันเนี้ยผมไม่แน่ใจอัปเดตที่แล้วได้เอ้ยอัปเดตที่แล้วก็ไม่ได้นะสำหรับมือถือที่ผมลองนะครับพอลองปิด VPN ตรงหน้าล็อบบี้แล้วมันเด้งออก แต่ตอนล็อกอินต้องใช้นะลอง test แล้วก็ยังต้องใช้ปกตินะครับก็ย้ำกันหลายๆรอบนะ ก็ถือว่าโอเคขึ้นนะครับ แค่ตอนล็อกอินไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเมื่อก่อนอะ VPN มีปัญหาก็เด้งก็คือจบเลยนะครับ นี่ เพื่อนมันก็วิ่งเร็วเกิน อ่ะปีนป่ายกันเข้าไป มันสนุกตรงนี้นี่เอง ในการปีนป่าย เสียดายนะ Battlefield Mobile น่าจะทำระบบให้มันดีๆแบบตัวเกมเนี้ยหน่อยนะครับ ไม่งั้นคือเจ๋งไปเลยนะถ้าทำดีๆ ทำไม่ดีก็แย่ไปเลย ตอนนี้ผู้เล่นเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เหลือแบบน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็ต้องระวังกันหน่อย นู่นไงนู่นไง อ่ะเรียบร้อยไปนะครับยังไม่ทันเห็นเลยผมเห็นอีกคนนึง เฮ้ยมี RPG ด้วยว่ะ เอาเฮ้ย นี่ไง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  เรียบร้อยกำลังสไลด์เลย เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่องครับ เอาเพื่อนเรา ตกใจไปเอง เดี๋ยวเลือกอาวุธหน่อย ผมเอาว่าผมคงไม่โดนอะไรนะ โอเค ได้ของดีมานะแต่ว่าน่าจะใช้ไม่เป็น มีเสียงต่อสู้กันวะ โอ้ย เฮ้ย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  เพื่อนอยู่ไหนแล้วนี่ เรียบร้อยครับชนะ โอเคครับใครสนใจ Warzone Mobile Version 2.3.1 ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ